เอาเลยครับผมสวัสดีครับ มีคำถามนะครับผม ขอบคุณมากนะในคอมเมนต์กดติดตามนะครับของคุณพัชราวลีนะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ ทำไมเหรียญ ETH ใน MetaMask ลดลงไปคะช่วยอธิบายได้ไหมครับพอดีเข้าใจยากไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยค่ะที่อธิบายไม่ค่อยเข้าใจ ในส่วนของทำไมซื้อเหรียญที่หายไปกับ Earn Stake ต่างกันยังไงในส่วนที่ผมอธิบายในส่วนของ MetaMask นะครับผมโอกาสที่เหรียญจะหายไปใน MetaMask เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ คือถ้า ในความคิดเห็นของผมนะถ้ามันจะหายไปจริงๆเนี่ย มันจะหายไปจากรูปแบบของการโอนเหรียญครับสมมุติว่าผมมีอยู่ 0.014 ETH ใช่ไหมครับ Ether ใช่ไหมแล้วผมก็ไปแลกเหรียญ ฮอตมาสมมุติยกตัวอย่างนะผมแลกเหรียญฮอตมานะครับอย่างในตัวอย่างที่ผมทำอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ขอแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะ อย่างผมแลกเหรียญฮอตมาใช่ไหมครับใน exchange Uniswap อย่างเงี้ยหรือว่าในตัว ใน exchange หรือว่าในบางพื้นที่ที่เป็น Uniswap อย่างเงี้ย ถ้าเราไปแลกเปลี่ยนนะครับผมไม่แน่ใจคำถามนะผมต้องขออภัยจริงผมไม่เห็นรายละเอียดนะครับผมว่าหายไปยังไงนะ สมมุติว่าอยู่ในรูปแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ คำถามของคุณ ฟูยูยูฟูยู ยูยู ขออภัยนะครับผมไม่ได้หัวเราะนะบางทีผมไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกอันนะครับ ในความหมายผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นความหมายนี้ว่าอยู่ๆถ้าอยู่ๆหายไปเนี่ยน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการที่ไป connect กับอะไรบางอย่างเข้าโดยที่ไม่รู้นะครับซึ่ง มันจะไม่มีทางหายไปแน่นอนนะอย่างผมเคยทำหายไปเพราะตัวเองนะคือแบบรีบกดนะครับบางทีมันจะมีหัวข้อให้อนุมัติในการกดนะในบางแอปพลิเคชันนะครับหรือบางเว็บไซต์นะเราต้องจะเป็นต้องดูให้ดีๆนะครับผมอย่างตัวนี้ สมมติผมเลือกซื้อ เหรียญนี้ใช่ไหมครับ ผมกดวาร์ปผมกดเปลี่ยนนะครับ ปั๊บ พอผมกดเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันจะมีค่า fee ขึ้นมาครับผมค่า fee ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ เหรียญที่เราเก็บไว้หายไปบางส่วนนะครับซึ่ง เราสามารถกดปฏิเสธได้ครับปกติครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงส่วนนี้นะเพราะแบบว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆซื้อหายไปล่ะมันไม่น่าหายนี่ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับสมมุติว่าตัวนี้ค่าแก๊สรู้สึกจะถูกลงกว่าเดิมนิดหน่อย ขออนุญาตนะครับ คือผมไม่แน่ใจเรื่องกรณีที่คุณฟูยูยูบอกนะ เพราะว่าผมไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ คือโอกาสที่มันจะหายไปอยู่ๆอยู่ๆเฉยๆมันหายไปเนี่ย มันเป็นไปได้น้อยนะสำหรับผมมองนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ pending แป๊บหนึ่ง คือตอนที่เรากดยืนยันหลายๆคนจะเห็นตรงกันนะครับ ว่ามันจะมีค่า fee นะ ตรงส่วนค่า fee นะที่มันค่อนข้างแพงนะครับ ผมบางทีมันอาจจะหายไปในช่วงเวลานั้นได้นะครับผมซึ่งผมมองว่าโอกาสที่จะเกิดแบบ UU MetaMask ของคุณนะที่คุณมีรหัสอยู่ในมือนะครับ จะหายไปเลยจากไอตัว กระเป๋า MetaMask นะครับผม คุณสามารถไปดูประวัติย้อนหลังได้ครับ ตรง Activity นะครับ แล้วก็ไล่มาลงมาดูนะครับผมอย่างอันเนี้ยที่ผมส่งไปเนี่ยผมโดนโกงไปนะครับผม300กว่าดอลลาร์ ไอ้เจ้าเจ็บปวดหัวใจ แต่มันโดนเยอะกว่านั้นนะ ในลักษณะที่ในการโอนนะครับผม พอเรา exchange withdraw เสร็จนะครับผมเราก็จะได้เหรียญ Ether เข้ามาในนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว คือ บางครั้งเนี่ยเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าเรา activity ของเราเนี่ยหายไปไหนนะครับผมซึ่งผมตอบไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้เห็น MetaMask ของคุณนะครับ คือคุณลองก๊อปมาให้ผมดูก็ได้นะครับ ส่งมาให้ผมดูก็ได้นะ แต่อย่าส่งรหัสมาให้ผมนะครับ แค่ส่ง activity มาให้ผมดูก็ได้ว่า เออ มันมีอะไรหายไปหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะพอจะทำให้ คุณพอเข้าใจได้บ้างนะครับ ของคำตอบของคุณฟูยูยูนะ ผมตอบคำถามให้แล้วนะครับผม ถ้ายังไม่ get จริงๆ ผมอาจจะต้องขอให้คุณฟูยูยูส่งรูปมาให้ผมดูนะ ถ่ายรูปมาก็ได้ครับผมว่ารายละเอียดที่มีการส่ง ถ้ามันจะหายไปนะครับ มันจะหายไปเพราะการส่งเนี่ยแหละครับผม แล้วก็โอกาสจะหายไปก็มีการ attack input single นะครับ คือการแลกเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีโอกาสอยู่2ส่วนมีเท่านั้นนะครับ ที่จะหายไปนะจาก MetaMask ส่วนอื่นไม่มีทางจะหายไปได้ครับผม เพราะว่า ต่อให้เราไปลงทะเบียนอะไรก็ตามนะครับผม มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราไอ้นี่นะครับ คือ มีอีกกรณีหนึ่งที่จะหายไปได้ คือถ้า MetaMask ของคุณไปเกิดไปผูกติดกับบัญชีอื่นเข้านะครับ หรือไปผูกติดกับ Hardware Wallet นะครับผมก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ถ้าอยู่ๆรหัสของคุณไม่ได้อยู่กับตัวคุณหรือรหัสไปอยู่กับคนอื่นนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะ ซึ่งต้องระมัดระวังนะรหัส 12 ตัวอักษรนะครับผม symbol ไอตัว seed 12 ตัวอักษรนะห้ามให้ใครนะครับกับรหัสผ่านนะครับ แค่นั้นเองนะ ถ้ารหัสผ่านหายคือกุญแจบ้านหายนะครับผมน่าจะตอบคำถามได้เคลียร์พอสมควรนะสำหรับการที่ อีเทอร์หายไปหรือเหรียญหายไปในตัว MetaMask นะครับผม อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือความไม่ปลอดภัยของคอมพิวเตอร์นะครับ ผมอยากจะให้ดูสักนิดนึง สำหรับหลายคนที่ไม่เข้าใจตรงส่วนนี้ขออภัยนะครับผมเดี๋ยว มีรูปส่วนตัวนิดนึงขออภัยครับ บางครั้งเนี่ย ในโครงสร้างของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยบางทีเรามีโปรแกรมบางโปรแกรมที่มันดึงข้อมูลเรานะครับแล้วเก็บรหัสสมมติเราพิมพ์รหัสลงไปในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับมันก็จะเก็บข้อมูลเราไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดเผลอเปิดมานะครับซึ่งผมก็ให้ย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ขออภัยครับ เราไปกดส่งที่ไหนหรือเปล่าหรือเรา extract ตัวไหนไปหรือเปล่านะครับผมมันสามารถดูย้อนหลังได้นะตรง activity นะครับตรงเนี่ยครับพอคุณกด activity ไปนะครับมันจะขึ้นมาให้เราดูนะ ลองกดเข้าไปดูนะครับคุณฟูยูยูนะครับคำตอบนี้น่าจะพอจะ น่าจะได้ในส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้ามันหายไปแบบหายไปแบบล่องลอยเนี่ย ผมมั่นใจว่าเป็นไปไม่ได้ครับที่จะหายไปแบบไร้ร่องรอยนะครับเพราะว่า Cryptocurrency ใน MetaMask มันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับผม ถ้ามันยังหายไปอีกจริงๆเนี่ย อาจจะต้องดูในตรงส่วน ที่ลึกเข้าไปอีกนะครับผมในส่วนนี้อาจจะ คุณฟูยูยูอาจจะไม่เข้าใจสักหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเราลองดูแค่ตรงนี้ก่อนนะครับว่าปัญหาคืออะไรนะและทุกครั้งนะครับผมที่เข้า MetaMask ไว้นะครับผมอยากให้คุณกดแล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งนะครับผมเพราะอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ย เมื่อคุณออกจากระบบนะครับปัญหาที่จะมีความทับซ้อนหรือมีคนที่จะแฮ็กของคุณไปเนี่ยก็จะลดลงนะครับคำเตือนเรื่องความปลอดภัยนะครับผมระมัดระวังอีกทีนะครับผมขอตอบคำถามคุณฟูยูยูแล้วนะครับถ้ามีส่วนไหนที่อาจจะไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมเพราะบางครั้งการอธิบายในเชิงมุมมองฝั่งเดียวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับผมเพราะเดี๋ยวพอผมเก็บสะสมแต้มบุญนะครับสมาชิกครบ 1,000 เมื่อไหร่ผมก็จะพยายามตอบคำถามแบบ real time ให้มากขึ้นนะครับผมเพราะว่าบางทีการตอบคำถามแบบ real time มันอาจจะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับที่แบบอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับคำตอบที่ผมตอบของคุณฟูยูยูแล้วผมได้ส่งลิงก์ไปให้คุณฟูยูยูแล้วนะครับผม